สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โครงการแล้วนะครับ แล้วก็ตรวจงานรอบ2เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมพาไปดูครับว่าวันนี้รายการยังเหลืออะไรอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันที่บริเวณงานใต้หลังคาก่อนนะครับ ในส่วนงานใต้หลังคานะครับ ทีมงานถ่ายรูปมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของเรื่องที่ยังอยู่นะครับ จะมีเรื่องของโครงฝ้าเพดานที่ถูกตัดขาด นะครับ มีตรงบริเวณนี้นะครับ แก้ไขเรียบร้อยแล้ว นะครับ งานสนิมเพจเหล็กหัวเสายังต้องแก้ไขอยู่นะครับ อยู่ที่บริเวณนี้ นะครับ แล้วอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องของทำความสะอาดขี้นกนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดสิ่งสกปรกทั้งหมดก็ยังอยู่ นะครับ ในส่วนของบริเวณห้องนอนใหญ่นะครับ ผมพาไปดูขออนุญาตเปิดที่ ตรวจสอบไว้นิดนึงนะครับ ในบริเวณห้องนอนใหญ่นะครับ งานที่ยังเหลืออยู่จะมีเรื่องของเป็นประเภท พื้นลามิเนตยุบตัวนะครับ บริเวณ ทางออกระเบียง นะครับแล้วก็จะมีเป็นบริเวณทาง ข้างๆห้องน้ำนะครับ ใต้หน้าต่างอีกหนึ่งจุด นะครับ ถัดมานะครับเป็นงาน ขอบฝ้าเพดานนะครับ บริเวณขอบฝ้าหลุมไม่เรียบ ตรงบริเวณช่วงนี้นะครับ แล้วก็เก็บงานซิลิโคนขอบวงกบประตู นะครับ บริเวณนี้นะครับ ในส่วนของชุดล็อกประตูนะครับ ใช้งานไม่ได้ แบบนี้นะครับ ล็อกแล้วใช้งานไม่ได้นะครับ เราก็จะมีการปรับตั้ง เจ้าตัว ชุดล็อกประตูที่ไม่แน่น แบบนี้นะครับ ผมพาไปดูที่ระเบียงครับ ในส่วนของงานระเบียง งานที่ยังเหลืออยู่จะมีเรื่องของเฟรมวงกบประตูไม่สนิทนะครับ มีงานที่เป็นน้ำขังบริเวณพื้นระเบียงด้านนอก นะครับ ตรงช่วงนี้นะครับ และนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของความสะอาด ในส่วนในห้องน้ำนะครับ ในห้องน้ำงานที่ยังเหลืออยู่นะครับ จะเป็นเรื่องของ ยาแนวใต้ อ่างล้างมือนะครับ ไม่เรียบแล้วก็ยาแนวไม่เต็มนะครับ บริเวณนี้จะเป็นยาแนวไม่เรียบนะครับ แล้วก็ถ้าพลิกมาอีกหนึ่งฝั่งจะเห็นว่ายาแนวไม่เต็ม นะครับ มีรูเล็กๆนะครับ บริเวณขอบฝ้าเพดานใต้ฝ้าหลุมนะครับ ที่อยู่ทางด้านนี้นะครับ จะมีเป็นงานปูนเปลือยอยู่นะครับ สังเกตถ้าเกิดว่ามองสะท้อนนะครับ มองกระจก โทษทีครับมองกระเบื้องสะท้อนผนังนะครับ จะเห็นเป็นปูนเปลือยที่ไม่ได้เก็บงาน นะครับ นอกนั้นนะครับ มีเรื่องของฝาฉิ่งวาล์วฝักบัวไม่สนิทนะครับ จะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ตรงด้านล่างสนิทเรียบร้อยดีนะครับแล้วก็ด้านบนอ้าออก นะครับ ห้องนอนใหญ่นะครับก็จะมีงานที่แก้ไขเหลือประมาณนี้นะครับจะมีงานเพิ่มเติมอยู่เล็กน้อยบริเวณธรณีประตูนะครับ จะมีเป็นบริเวณ พื้นยุบตัวบริเวณช่วงนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็น ตัวจบลามิเนตมีเป็นรอยบิดนะครับแล้วก็ตัวจบลามิเนตไม่สนิทตรงบริเวณนี้นะครับ ถัดมาที่ห้องนอน2นะครับห้องนอนที่ติดกับห้องนอนใหญ่นะครับฝั่งหน้าบ้านนะครับก็จะมีเป็นเรื่องของพื้นลามิเนตยุบตัวนะครับบริเวณขอบรอบๆทางใต้หน้าต่างจะมี1จุด ตรงบริเวณนี้นะครับ ห้องนอนนี้จะเหลือเพียงเท่านี้นะครับผมไปต่อพาไปต่อที่อีกห้องหนึ่งนะครับ ในส่วนของห้องนอนที่ติดกับห้องน้ำ จะมีงานแก้ไขอยู่ หนึ่งเรื่องหลักนะครับจะเป็นเรื่องของขอบบัวพื้นนะครับมีเป็นรอยบิ่น นะครับแล้วก็ผนังไม่เรียบนะครับอยู่เหนือประตู ถัดมานะครับ ในส่วนของห้องน้ำชั้นบนนะครับห้องน้ำชั้นบนจะมีงานที่ต้องแก้ไขคือเรื่องของน้ำรั่วซึมนะครับใต้อ่างล้างมือนะครับจุดที่รั่วซึมจะอยู่บริเวณนี้เลยครับ ข้อต่อบริเวณนี้นะครับ แบบนี้นะ มีเรื่องของทำความสะอาดบริเวณท่อน้ำทิ้งทั้ง2จุด นะครับท่อน้ำทิ้งฟลอร์เดนตรงนี้ บริเวณขอบหน้าต่างนะครับไม่แนบกับตัวกระเบื้องนะครับขอบฝั่งด้านซ้ายแนบสนิทดีขอบฝั่งด้านขวายื่นเกินออกมานะครับ จะมีเก็บงานประเภทตัวจบลามิเนตนะครับที่ยุบตัวแล้วก็เก็บงานขอบวงกบประตูที่ผิวไม่เรียบ ในส่วนของปลั๊กไฟหน้าห้องน้ำนะครับจะมีเป็นช่องว่างอยู่ใต้ปลั๊กไฟอันนี้เก็บงานเพิ่มเติม นะครับ ถัดมาที่บริเวณพื้นลามิเนตทางลงบันไดนะครับก็จะมีการเก็บงานที่เป็นละอองสีคราบกาวนะครับอยู่บริเวณช่วงนี้ถ้ามองสะท้อนแสงน่าจะเห็นนะครับเดี๋ยวเราลองซูมเข้ามาดูใกล้ๆกัน นะครับจะเป็นละอองสีเม็ดเล็กๆนะครับ แบบนี้นะครับหมดเลย ถัดมาที่บริเวณโถงบันไดนะครับ โถงบันไดในส่วนงานที่ยังเหลืออยู่เนี่ยจะเป็นงานเก็บงานขอบปูนด้านนอกไม่เรียบ กล้องพามาดูนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ลงไปที่ด้านล่างนะครับ ก่อนจะลงไปถึงด้านล่างสุดจะมีงานที่เป็นเก็บงานคราบสกปรกงานสีบริเวณขอบวงกบประตูทางออกโรงจอดรถด้านบน อีกนิดหน่อยนะครับ ทีนี้เรามาดูงานในส่วนของชั้นล่างกันครับ สิ่งที่ยังเหลือคืออะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากหน้าบ้านนะครับ ในส่วนของฝั่งหน้าบ้านนะครับ จะมี สวิตช์ไฟตัวนี้นะครับ ก่อนหน้านี้จะมีเป็นรอยถลอก ตอนนี้แก้ไขรอยถลอกแล้ว แต่ว่าสวิตช์ไฟที่เอามาติดตั้งไว้ให้เนี่ยเขาเอียงนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันใกล้ๆนะครับ ตรงฝั่งนี้นะครับ จะยื่นเกินจากตัวฝาครอบมาค่อนข้างเยอะนะครับ ฝั่งด้านนี้สนิทดี ในส่วนของหน้าต่างข้างบ้านนะครับ มีการฉีดน้ำทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีเป็นน้ำรั่วซึมนะครับ อยู่ที่หน้าต่างข้างๆบ้านอยู่1บานนะครับ คือบานนี้นะครับอาการคือเป็นแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับในส่วนของหน้าต่างหลังบ้านนะครับ ก็จะมีเป็นรอยแตกร้าว ห้องครัวนะครับ จะมีงานที่เป็นเก็บคราบสี เลอะตู้ไฟนะครับ อยู่บริเวณมุมทางด้านซ้ายด้านล่างนะครับ เก็บงานขอบประตู ขอบวงกบประตูด้านล่างนะครับ ผิวไม่เรียบ แล้วก็จะมีเป็นงานเพิ่มเติมมาก็คือเจ้าตัวบานพับประตูนะครับ มีเสียงดัง แบบนี้นะครับ ในห้องน้ำครับ ห้องน้ำชั้นล่างนะครับ สิ่งที่ยังเหลืออยู่ก็จะมีเรื่องของฝาครอบชุดปลั๊กไฟนะครับ ที่ไม่สนิทนะครับ ข้างบนสนิทเรียบร้อยดีนะครับ ข้างล่างอ้าออก นะครับ บริเวณนี้มีเพิ่มเติมไหมน่าจะเท่านี้เนาะ โอเค อีกหนึ่งห้องนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในห้องนอน ชั้นล่าง ห้องนอนชั้นล่างงานที่ยังเหลืออยู่นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของซิลิโคนขอบวงกบประตูทางด้านนี้ นะครับ มองเห็นไหมเอ่ย อาจจะย้อนแสงนิดนึงครับ ในตัวบ้านนะครับ มีงานที่แก้ไขที่ยังหลงเหลืออยู่เท่านี้นะครับ ไปดูทางด้านนอกกัน ครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ด้านนอกนะครับ เดี๋ยวช่างเอสจะพาไปดูครับว่ามีอะไรที่ยังเหลืออยู่บ้างครับ เริ่มได้เลย
เริ่มจาก โรงจอดรถนะครับผมภายในห้องเก็บของของ โรงจอดรถก็จะมีปิดช่องว่างรอบสวิตช์ไฟครับผมแล้วก็ฝาครอบสวิตช์ไฟ หายไป แล้วก็เก็บงานสีรอบวงกบประตูที่มันเลอะ จะเห็นว่าเป็นคราบสีลักษณะนี้
ครับ ทั้งสองฝั่งเนาะ
ต่อไปมาด้านนอกก็จะมี ถ้ามองเห็นย้อนแสงก็จะเป็นฝ้าเพดานของโรงจอดรถมันไม่เรียบมันเป็นคลื่นครับผม
ครับ เดี๋ยวลองพยายามถ่ายให้เห็นชัดๆนะครับไม่แน่ใจว่า ในกล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะครับก็จะเป็นคลื่นเนาะ เป็นคลื่นที่ผิวไม่เรียบนะครับ ต่อเลย
มาด้านนอกรั้วด้านหน้าบ้านมีรอยแตกร้าวครับผม จะแปะสติกเกอร์ไว้ให้แล้วก็จะอยู่ บริเวณนี้หลังต้นไม้ก็จะเห็นเป็นลักษณะนี้
เป็นรอยแตกร้าวของผนังรั้วนะครับ ถ้านับเสาก็คือเป็นเสาต้นแรกนะครับถัดจากป้ายบ้านเลขที่
แล้วก็ผนังรอบจุดยึด
นะครับ อันนี้เป็นเสาต้นที่2นะครับ ที่จะมีผนังรอบจุดยึดที่มีรอยแตกร้าวนะครับด้านล่างด้วยเช่นกัน
แล้วก็มีรั้วด้านนอกด้านข้างมีรอยแตกร้าวครับผม บริเวณจุดนี้กับจุดโน้นจะเห็นเป็นรอยแตกร้าว
เป็นรอยแตกร้าวนะครับผนัง เสาต้นสุดท้ายนะครับก่อนจะเป็นผนังทึบแล้วก็จะเป็นใต้ผนังทึบที่มีรอยแตกร้าว
ไปด้านข้าง ด้านรอบตัวบ้านก็จะมีการเติมดินที่มันทรุดตัวทั้งหมดเลยครับผมจะเห็นว่ามีดินที่ยุบลงไป รอบตัวบ้านทั้งหมดเลยครับผมแล้วก็มีการต้องลอกท่อระบายน้ำได้เอาขยะออก แล้วก็ผนังหลังแท้งน้ำมีรอยแตกร้าวครับ
ทางด้านนี้นะครับ
ก็จะมี ถังสำรองน้ำอาจจะต้องล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่ง
เราลองเปิดดูกันด้านใน จะมีเป็นเศษฝุ่นผงอยู่ด้านล่างนะครับ โดยรวมก็พอใช้ได้นะครับแต่ว่ายังมีฝุ่นผงอยู่อีกเล็กน้อยนะครับ ที่บริเวณถังสำรองน้ำด้านใน นะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณฝาท่อระบายน้ำที่มีรอยแตกร้าว
ส่วนหลังบ้านก็จะมีทำความสะอาดโคมไฟครับผมที่มีคราบสกปรกและละอองสี ผนังหลังบ้านจะมีรอยแตกร้าวรอบวงกบหน้าต่างบริเวณ ห้องนอนด้านล่างครับผมจะเห็นเป็นรอยแตกร้าว แล้วก็ทำความสะอาดคราบสีเลอะโคมไฟ แล้วก็ ทำความสะอาดคราบสกปรกท่ออากาศ
อยู่ที่บริเวณด้านบนนะครับ ใต้กับฝ้าเพดานด้านนอก
ส่วนบริเวณด้านข้าง จะมีผนังที่ยังไม่เรียบร้อยครับผม จะมีบริเวณนี้ ใต้กระเบื้อง
ตรงนี้อาการก็คือไม่เรียบ
ด้านนอกก็จะมี ประมาณนี้ครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันอีก หนึ่งจุดที่ผมสังเกตเห็นแล้วก็เดี๋ยวจะเพิ่มเติมไว้ในรายงานนะครับ จะมีเป็นขอบบานประตูนะครับของห้องเก็บของด้านล่างนะครับ ที่สีถลอก บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องให้เก็บงานเพิ่มเติม นะครับ
โอเค
ครับตอนนี้การตรวจสอบงานเสร็จสิ้นเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ รายการทั้งหมดที่ผมพาไปดูนะครับ จะต้องถูกจัดทำเป็นรายงานส่งกลับมาให้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ส่งให้ทางอีเมลเช่นเคยนะครับ แล้วก็หลังจากที่เข้าอยู่แล้วนะครับ Room Check Up ไม่ได้ทิ้งลูกค้านะครับ หากเจอปัญหาเพิ่มเติมในเรื่องของการใช้งาน ความเสื่อมสภาพของวัสดุหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นปัญหา อยากได้คำปรึกษา อยากให้เราเข้ามาดูงานให้นะครับ เรายังมี service หลังการขายอยู่นะครับ ก็ไม่ต้องเกรงใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ก็วันนี้ขอจบการนำเสนอ แล้วก็จบการรีวิวการตรวจรอบ2เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ